ตอนนี้เริ่มจะหิวข้าวแล้ว ว่าจะไปเดินเล่นหน้าเดอะมอลล์หน่อย ตรงนั้นมันมีตลาดนัด ของใช้ราคาถูกของกินราคาถูกแถมรสชาติก็ดี นี่ก็ผ่านวัดบางสแกใน ไม่ใช่วัดบางสแกนอกที่เขาร้องเรียนกันนะครับ เลยจากวัดมาหน่อยนึง ข้างหน้านี่ก็ BTS ตลาดพลูนะครับ นี่ตลาดเดินเล่น โอ้โห โซนนี้ขายของกินกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย น่ากินทุกอย่างร้านเนี่ย เต็มแต่หัววันเลยลูกค้า ร้านอื่นเขายังหลงเหลงไม่มีคนนะ ร้านนี้กับข้าว 20 30 40 อย่าง โอ้ยนับไม่ถ้วน คนเต็มตลอด ส่วนนี้ผมจะมาร้านเนี่ยกะเพรายี่เดียว แต่ตอนนี้ไม่ยี่เดียวแล้วฮะ 25 แล้ว ของมันขึ้นตามราคา ผมก็เลยสั่งกะเพราหนึ่งที่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันก็บอกไม่อร่อยให้บอกว่าอร่อย ดูคนขายเขากวนขนาดไหนดูซิส่วนนี่มาร้านขนม 10 บาทดูอลานละลานตาไปหมดเลย น่ากินทุกอย่าง ปริมาณที่เขาให้เนี่ยร้านอื่นเขาขาย 12 15 นะ บางทีรสชาติยังแย่กว่านี้เดี๋ยวผมซื้อมา 3 อย่างกะเพรา1อย่างนะ25ดูบึ้มบึ้มเลยฮะ นี่ก็เป็นร้านอาหารตามสั่ง 40 บาทนี่ข้าวเหนียว นั่นขนมหนึ่งหนึ่งถุงทั้งหมด 45 บาท โอ้โหแต่กะเพราเขานี่นะ หอมนะ แต่หวานไปนิดนึง เติมน้ำปลาหน่อยกำลังดี โอ้โหตีนไปคำแรกก็ติดคอแล้ว มาหาน้ำมะพร้าวกินหน่อยเลยไปประมาณ 10 เมตรนี่แหละครับ ร้านนี้น้ำมะพร้าวเขาขายไม่แพง 30 บาทเอง แถมหอมอร่อยด้วยนะนี่เห็นผมถ่ายกล้อง ก็เขินๆผมถ่ายก็เขินเหมือนกันส่วนอันนี้ ก็จะเป็นสุริยากาแฟก๋วยเตี๋ยวเป็ดยงหุยเจ เองกระเพาะปลามาจากตลาดพลูหลายเจ้านี่แหละครับ นี่ก็ได้แก้วนี้มาเต็มๆเลย 30 บาทดูสิคราวนี้กะเพราเสร็จก็มากินขนมดูสิฮะข้าวเหนียวแก้วโอ้โหนึ่งมาสวยมากเป็นเม็ดๆไม่แฉะบางร้านเนี่ยแฉะถ้ามีกะทินะสุดยอดเลยพี่ ส่วนนี้ไปคนเดียวก็เลยไม่กล้าถ่ายกลัวเดี๋ยวหกแล้วเละเทะไปหมดแล้วครับ งานนี้เอากินง่าย ๆ แล้วถ่ายง่าย ๆ สรุปเกลี้ยงทุกอย่างอิ่มเลย ส่วนนี้ทุกอย่างหมดและอันนี้เหลือครึ่งแก้ว เดินออกมาโซนนอกเขามีเป็น3โซนนะครับ เนี่ยตลาดเดินเล่น ตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระบ้านหลังที่2ของผม เพราะแถวบ้านผมมีห้างเดียว และเนี่ยเดินขึ้นบันไดมาจะไปเดอะมอลล์ทางซ้ายมือแล้วเนี่ยดูนะ มันจะเป็น BTS ตลาดพลูแล้วมองไปข้างหน้านู่นตลาดพลูแหล่งรวมสินค้าอาหารอร่อยขึ้นชื่อ และเป็นที่จำหน่ายกุยช่ายตลาดพลูอันเลื่องชื่อนี่เอง